Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอเคครับ ก็วันนี้ครับก็อยู่กับผม SayDay TV เช่นเคยนะครับ วันนี้นะ ผมจะมารีวิวนะครับ จะมารีวิวหลอดไฟนะฮะซึ่งเป็นหลอดไฟตัวนี้นะครับผมได้มาจากไทยวัสดุนะครับ ราคา 389 บาทนะ ก็เป็นหลอดไฟเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าหลอดไฟนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องลองใช้ดูดีกว่านะครับ โอเคครับ เมื่อเราอยู่หน้าตากล่องนะ เดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราสามารถเชื่อมต่อ นะ ไม่ต้อง ใช้อุปกรณ์เสริมเชื่อมต่อนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแสงระหว่าง Daylight แล้วก็ Cool White แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะ แสง RGB ที่ปรับได้เนี่ยถึง 16 ล้านเฉดสีเลยนะครับ แล้วก็ ปรับความสว่างนะ ก็คือตั้งค่าความสว่างเพื่อสร้างบรรยากาศตามที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาเปิดปิดได้นะ แล้วก็ควบคุม ด้วย Google Assistant ได้นะครับ หรือว่า Amazon แล้วก็พวก อะไรอะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ด้วยนะฮะ ถึง สำหรับบ้านไหนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราแกะกล่องข้างในออกมานะฮะ เราก็จะเจอกับหลอดไฟนะ ก็เป็นหลอดไฟธรรมดา เหมือนหลอดไฟปกติทั่วไปเลยนะ เป็นขั้ว E27 นะครับ ก็ธรรมดาเนาะ แล้วก็ในธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ ในกล่องก็หมดแล้ว จะมี คู่มือการใช้งานมาให้นะครับ 1 ใบ นี่นะ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการใช้งานนะครับ ก็อย่างแรกที่เราต้องมีนะฮะ ก็คือมีโทรศัพท์มือถือนะฮะ ให้เราเนี่ยนะฮะ โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า นี่นะ นี่ ก็คือมีชื่อว่า Lantern Smart นะฮะ เมื่อเราโหลดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ให้เราลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาใส่หลอดไฟกันนะครับ เราจะมาเปลี่ยนหลอดนี้เอาไปแทนที่หลอดเดิมนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ ผมจะ เอามันออกมานะ อันนี้อันเก่านะ ก็ตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่เข้าไปนะครับ ชึบ โอเค แล้วก็ มาดูที่ตัวแอปพลิเคชัน เมื่อเราเข้ามาในแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราทำการกดบวกนะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็กดที่อุปกรณ์ Wi-Fi นะ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการเปิดปิดสวิตช์3ครั้งนะครับ สวิตช์เปิดไฟปกติสวิตช์ที่ปลั๊กอะเปิดปิด3ครั้งจนมันกระพริบนะฮะจนมันกระพริบแบบรัวๆ แล้วก็ ทำการกด next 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 นะฮะ มันก็จะทำการ connect กับ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นี่ผมตั้งชื่อเป็นไฟห้องนอนนะครับ ก็ เมื่อเราเปิดเข้ามานะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ในส่วนของหน้าแอปนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะ เดี๋ยวดูที่หลอดไฟนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปรับเป็นแสงขาว อ่ะ นี่เป็นแสงขาว แล้วก็ถ้าเราเลื่อนลงมาสุดก็จะเป็นแสงนวลๆนะ แสงสีเหลืองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของตัว Color นะฮะ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่เราสามารถปรับแต่งสีได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ มันก็จะเป็นสีประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย ตรงสกรีนอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็จะเป็นโหมดให้เลือกเลยนะ เหมือนตรงนี้ก็เป็นกลางคืนนะ กลางคืนนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเรด เหมือนห้างสรรพสินค้าอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ สำหรับการเขียนหนังสือก็จะสว่างสุด พวกทะเลอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ music ครับ เป็นฉากเวลาเราจะเปิดเพลงนะ เราเปิดเพลงเนี่ย แล้วก็ มันก็จะกระพริบตามเสียงเพลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ในแอปพลิเคชันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่นี้ แล้วก็เราสามารถสั่งผ่าน Google Assistant ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มาที่ Google Assistant นะ ชึบ โอเค Google ปิดไฟ
Google Assistant มาแล้วค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรคุณดีคะ
โอเค Google ปิดไฟ
ปิดไฟฉาย
ดูนะครับ โอเค Google โอเค Google ปิดไฟห้องนอน
ผลการค้นหาจาก YouTube อันดับแรก
เนี่ยมันจะบ้าๆบอๆหน่อยนะครับ ปิดไฟ อ่ะ นี่
รับทราบกำลังปิดไฟห้องนอน
ไฟปิดแล้วนะครับ ถ้าผมจะสั่งเปิดไฟเนี่ยก็ โอเค Google เปิดไฟ
ได้เลยกำลังเปิดไฟห้องนอน
ถ้าผมจะเปิดไฟสีแดงนะครับ หรือว่าไฟสีน้ำเงินนะ ผมก็จะสั่งมันได้นะ โอเค Google เปิดไฟสีน้ำเงิน เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะฮะ
โอเคกำลังเปลี่ยนไฟห้องนอนเป็นสีน้ำเงิน
นี่สุดยอดไปเลย โอเค Google โอเค Google เปิดไฟ
รับทราบกำลังเปิดไฟห้องนอน
เปิดไฟสีขาว เขาก็จะกลับมาเป็นไฟสีขาว
ได้เลยกำลังเปลี่ยนไฟห้องนอนเป็นสีขาว
นี่นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะสำหรับตัว แอปพลิเคชันนะ โอเคครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มนะครับสำหรับราคา 389 บาทนะครับ ก็ผมว่า มันก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ก็ตัวนี้ความสว่าง 10 วัตต์นะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็ซื้อไว้ที่ไทยวัสดุนะครับ หรือว่าในเว็บออนไลน์นะครับ ในอินเทอร์เน็ตก็มีขายนะ ราคาจะถูกกว่านี้นะครับ ก็ ใครที่สนใจอยากลองซื้อมาเล่นเนี่ย ลองไปหาดูนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมารีวิวประมาณนี้นะ แล้วก็ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วเจอกับคลิปใหม่ ทุกอาทิตย์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย